มาดูเรื่องต่อไปกันแล้วกันนะคะ เรื่องต่อไป กรณีของ MOU 2544 แล้วก็เนี่ยนายกเดินทางกลับมาจากเปรูแล้วเนี่ย ก็คณะกรรมการ JTC ที่จะมีคุณ
ภูมิธรรม
ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานเนี่ยก็คงจะตั้งขึ้นเร็วๆนี้แน่
อืม
เพราะว่านายกพูดเอาไว้ก่อนหน้าที่จะเดินทางนะคะ
อืม
ว่าก็จะตั้งภายใน 2 อาทิตย์นี้แหละนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลก็จะเดินหน้าในการที่จะพูดคุยลุยไฟไปตามนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กรณีความคืบหน้าของการตั้งคณะกรรมการ JTC เพื่อไปเจรจาพื้นที่อ้างสิทธิ์เนี่ยนะคะ ก็บอกว่ารอนายกเดินทางกลับค่ะ ยังไม่ทราบว่านายกจะเข้าทำงานเลยหรือเปล่า แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกัน แต่ว่าวันนี้ 19 พฤศจิกายน ตนต้องไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมกับอาเซียนที่สปป.ลาว ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะคุยกันเมื่อไหร่นะคะ นักข่าวถามว่าวันนี้วันอังคารเนี่ยจะมีการประชุมครม.แล้วก็จะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเลยไหม คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าไม่น่าทันยกเว้นว่านายกจะเรียกประชุมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมค่ะ
เป็นกรณีที่ทำให้ประชาชนคลางแคลงใจเหมือนกับเขาพระวิหารที่ผ่าน
ก็เนี่ยครับต้องรีบทำไม่งั้นมันก็จะเด็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ไประยะยาวมันไม่มีอะไรที่ต้องคลางแคลงใจนะครับแล้วก็การที่เราไป เยี่ยมพื้นที่ไปอะไรต่างๆมันก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายของประเทศที่แสดงให้เห็นว่าเราก็ยังเป็นเจ้าของดินแดนนั้นอยู่แล้วหน่วยราชการไทยก็ยังอยู่ก็เหมือนกับเขาพระวิหารนะครับเขาก็อ้างสิทธิ์โดยการที่เขาลงไปเยี่ยมพื้นที่เขาได้ดำเนินการไปอันนี้เราก็ไปไม่มีฝ่ายอื่นมาเกี่ยวข้อง มันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมว่าผมพูดเคลียร์แล้ว
ตอนนี้ของทหารนี่มีการพูดคุยกันใน
นะครับ ไม่เลยครับก็เขาทุกคนเขาดูตามอำนาจอธิปไตยของตัวเองนะครับผมว่าต้องเข้าใจ MU 44 แล้วก็จะไม่มีคำถามอีกนะครับ
อืมนะ คือในมุมของคุณภูมิธรรมเนี่ย การ ที่รัฐมนตรีไป ลงพื้นที่ที่เกาะกูดนี่ถือว่าเป็นหลักประกันแล้วไม่มีปัญหา นะ โดยยกกรณีพระวิหารว่ากัมพูชาเขาก็ไปแสดงตนนะนู่นนี่นะคือคุณภูมิธรรมไม่ไปเนี่ยนะ มันก็มีสัญลักษณ์อะไรเยอะแยะเพราะมันหนึ่งมีหน่วยทหารเรืออยู่ที่นั่น มีที่ว่าการอำเภอมีหน่วยราชการนะแต่ประเด็นเนี่ยพูดก็พูดซ้ำเดิมนะคุณนันทิยาว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ว่าตัวเกาะ ปัญหามันอยู่คือไอ้เส้นที่วัดจากเกาะไปปัญหาคือเส้นที่กัมพูชาขีดตามอำเภอใจซึ่งไม่รู้อยู่จังหวัดไหนเนี่ยไอ้อำเภอใจเนี่ย นะลากผ่านเกาะกูดแล้วพอถึงตัวแผ่นดินพอจะเจรจากันก็เว้าโค้งลงนิดนึงซึ่ง อันนี้แหละที่เกิดประโยคที่ว่า เขมรเขากัมพูชาเขาเว้นให้เกาะกูดให้เรา ที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีพูด แหมราวกับโอ้โฮนี่กัมพูชานี่ใจดีมากเลยนะ เว้นเกาะกูดให้เราไม่ขีดเส้นผ่ากึ่งกลางนะอะไรอย่างเงี้ย คุณภูมิธรรมยังบอกเหมือนกับพูดให้คนเนี่ยไปอ่านให้ละเอียดหน่อยสิไอ้ MOU 44อะนะโอ้คุณคำนูณแต่เขาไม่ได้ระบุชื่อนะเขาพูดรวมๆอะไปอ่านให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง MOU 44มันพูดอะไรไว้นะ เออ นะคนอย่างอาจารย์ปานเทพคุณคำนูณสิทธิสมานคุณสมชายแสวงการนี่สงสัยอ่านไม่ละเอียดนะ เอออ่านสู้คุณภูมิธรรมไม่ได้นะเออคุณภูมิธรรมไม่พูดเรื่องเส้นเรื่ององศาเรื่องอะไรเลยนะพูดแต่เรื่องแบบเนี้ยนะโอ๊ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะอืม
<chuckles> <chuckles> <chuckles>
<chuckles> นะ
แต่ตอนเนี้ยก็มี ประชาชนเนี่ยมาร่วมลงชื่อกันแล้วนะคะหลังจากที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเปิดให้มาร่วมลงชื่อกันนะว่าอยากเรียกร้องให้นายกยกเลิก
ครับ
MOU 44 อ่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่ารายชื่อเป็นแสนขนาดเนี้ย
อืม
รัฐบาล จะรู้สึกรู้สาอะไรบ้างหรือเปล่านะ
อืม
ในการที่จะทบทวนเพราะเมื่อกี้คุณภูมิธรรมบอกว่าถ้าคุณเข้าใจ MOU 44 คุณจะไม่มาถามแบบนี้ คืออันเนี้ยท่าทีเนี้ยคือเป็นท่าทีที่ชัดเจนมากว่าคุณภูมิธรรม
อืม อา
ไม่ได้เห็นปัญหาของเรื่องนี้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดนก็ยังคิดว่าแสนรายชื่อเนี่ย อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการที่จะทำให้รัฐบาลทบทวนในเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นการ ยืนยันว่าอะอย่างน้อย งั้นคิดว่าแสนรายชื่อเนี้ยก็ถ้าหากว่านิด้าโพลมาถามอะก็อยู่ใน 20% ที่บอกว่ามีคนเข้าใจเรื่อง MOU อะนะเราก็เหมาแบบนั้นกันแล้วกันนะ
ใช่ๆๆอา
แล้วก็เป็นคนที่รักชาติด้วยเนี่ยนะคะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมบอกว่าขอบคุณคนคลั่งชาติร่วมลงชื่อยกเลิก MOU 44 เพื่อปกป้องดินแดนทางทะเลเกาะกูดและสมบัติชาติ 100,109 คนนะคะ เมื่อวันที่แล้วก็บอกว่าพบกัน 22 พฤศจิกายนเวลา 10 นาฬิกาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
อืมเนี่ยเขาก็จะเอารายชื่อเนี่ยนะไปยื่นถึงนายกรัฐมนตรีนะ ก็นายกไม่ลงมารับหรอกแหมเห็นชื่อหมอวรงค์แล้วเนี่ยนะก็คงมีทีมงานมีเจ้าหน้าที่มารับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยรับไม่รับไม่ใช่ประเด็นอย่างที่คุณหญิงบอกเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า คือคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้เนี่ย มีอยู่ไม่ใช่น้อยนะนี่ขนาดข้อมูลข่าวสารมันอยู่ในวงแคบๆนะยังได้เป็นแสนเลยไม่กี่วันเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะ เออ เพราะจริงๆเห็นไหมเวลาคุณภูมิธรรมพูดเนี่ยไม่มีรายละเอียดอะ เวลาฝ่ายรัฐบาลพูดอะไม่มีรายละเอียดไม่มีแผนที่ นะไม่มีข้อมูลเก่า แต่เวลาคนที่เขาห่วงกังวลเนี่ยเขาเอามาพูดเนี่ยเขามีแผนที่ เยอะแยะมีเส้นละติจูดมีอะไรต่อมีอะไรนะรัฐบาลเพียงแค่ใช้วาทกรรมอะไรข้างชาติบ้างขวาจัดสุดขั้วบ้างอะไรแบบนี้ นะ ก็นี่ก็เป็นเรื่องของ MOU 44 นะครับรัฐบาลเดินหน้าต่อแต่น่าจะยังตั้งไม่ได้ในวันนี้เพราะว่า เมื่อวานนี้ คุณนายก กลับมาจากเมืองนอกใช่ไหม ก็ไม่ได้เข้าทำเนียบนะเมื่อวานนี้มี ครอบครัวไปรับถึงสนามบินแล้วก็นายกก็ไม่ได้เข้าทำเนียบพอไม่ได้เข้าทำเนียบปุ๊บก็ ยังไม่ได้เซ็นตั้งคุณภูมิธรรมพอเซ็นปุ๊บเนี่ยต้องเสนอครม.ก่อน นะครับต้องเสนอครม.ก่อนก็น่าจะถัดไปอีก1สัปดาห์คือคุณภูมิธรรมเนี่ยแกดูรีบนะเรื่อง MOU เนี่ยแกดูรีบหน่อยหนึ่งนะ ต้องรีบคุยนะ นะฮะ